กราบสวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดึงหัวแบบตัวเจหรือว่าดึงหัวแบบตัวไอนะครับวันนี้จะมาสอนรีเสิร์ชดีเกอนะครับเอาเลยนะครับอย่างแรกนะครับคือคุณต้องวัดระดับช่วงตัวครับช่วงตัวขึ้นไปนะครับคุณจะต้องวัดระดับช่วงตัวขึ้นไปก่อนดึกนะครับนี่นะครับช่วงตัวขึ้นไป หรือว่าถ้าเกิดคุณดึงดึงจากตีนขึ้นไปก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณเล็งเล็งเล็งตีนส่วนใหญ่มันจะถูกเท้าแล้วมันจะดึงไม่ขึ้นครับต่อยคุณดึงไงมันก็ดึงไม่ขึ้นครับถ้าเกิดคุณเล็งช่วงเท้าเอาแล้วนะครับวันนี้ผมจะวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการดึงนะครับมันอาจจะไม่ได้สมมติเหมือนคลิปคนอื่นนะครับผงขออภัยด้วยนี่นะครับวางป้ายเป็นเป็นสีแดงก่อนนะครับแล้วค่อยดึงขึ้น น,นี่นี่นะครับวางป้ายปแเสแดงก่อนเขาดึงขึ้นนะครับลายแบบที่สองโอ้ยโอ้ยเขาจะสอนมันมึงก็มึงกลัวนอกประค่านี่แม่แล้วยันที่สองนะครับก็คือคุณต้องวัดระดับเป้าแดงนะครับถ้าเป้าสีขาวคุณดึงเงินก็ดึงเกินหัวนะครับก็คือคุณจะต้องลากเป้าแดงเท่านั้นนะครับถ้าคุณลากเป้าขาวผมไม่ผมไม่แนะนํานะครับตัวใหญ่จะจะไม่ดูนะครับเป้าแดงแล้วค่อยดึง แมเลยหักหน้ากันชัดเลยเราเป้าแดงก่อนเราค่อยดึงนะครับนี่เห็นไหมครับปึ๊บหลบหลบเป้าแดงก่อนเราค่อยดึงอ้ออัดตัวโน1นนไว้เดยเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์ก่อนเลยนะครับ Yeah This I do it. and it's the life we chose Working all nights where I'm never going bro Okay, wow, wow, look at me now. Cheap like an Indian, talking in clouds. I'm high as a bitch, I'm talking in clouds. I'm tripping every night like I run with the eyes. i super soft, that hoe. showin' my love, just throw 'em my towels They're rocking Louis Vuitton because 'cause I'm for so fucking the style. Wow, new crib, trash that. Whoa. Drove here, cash back, Now knock that pussy out. Yeah, that's just a little cat nap. Hold up, hold up. Don't be smoking my shit, yeah, I be smoking that fire. She be smoking my dick, yeah. be smoking my dick, boy. Damn, ass up, nose down Damn, bitch I do it and, and this the life we chose Working all night well I'm never going brown Bro And I'ma do this till I die, die. And I ain't talkin' shit Just cause I'm just cause I'm Yeah